จับเครื่องจริงครั้งแรก Galaxy A Series ปีนี้เปิดตัวถึง สาม รุ่นตอบโจทย์ สาม ไลฟ์สไตล์ Galaxy A Series ปีนี้กลับมาแล้วค่ะ หลายคนน่าจะรอคอยกันนะคะ เขาเปิดตัวมาถึง สาม รุ่นด้วยกัน มีทั้ง A ห้าสิบสอง สำหรับสายทำคอนเทนต์ a เจ็ดสิบสอง สำหรับสายเกมมิ่ง แล้วก็ a สามสิบสอง ที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ อันนี้เนี่ยมีทำรีวิวแยกไว้แล้วต่างหาก สามารถตามไปดูกันได้นะ ส่วนวันนี้นะคะจะพามาดูรุ่นพี่ทั้ง สอง เป็น A ห้าสิบสอง และ a เจ็ดสิบสอง จับเครื่องจริงพร้อมพรีวิวให้ดูกันค่ะ Galaxy A ห้าสิบสอง กล้องดีฟีเจอร์เพียบสายคอนเทนต์ต้องชอบ มาเริ่มที่ตัว A ห้าสิบสอง กันก่อนนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขามีมา สอง แบบด้วยกัน คือรุ่นที่เป็น สี่จี และรุ่นที่รองรับ ห้าจี ตัว สี่จี จะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะคะ และตัว ห้าจี เนี่ยจะเป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ที่เขารองรับ ห้าจี ส่วนจุดเด่นอื่นๆนะคะ เหมือนกันหมดเป็นยังไงไปดูค่ะ หนึ่ง ดีไซน์ใหม่สีน่ารักมาก เขาเปิดตัวมาด้วยกัน สี่ สีด้วยกันนะคะ มีม่วง ฟ้า ดำ ขาว ซึ่งก็จะเป็นชื่อที่ขึ้นต้นด้วย Awesome นะคะ Awesome Violet Awesome Blue Awesome White แล้วก็ Awesome Black นะคะ ตัววัสดุเนี่ยค่ะทำมาจากพลาสติกนะ ด้านหน้าจะเป็น Gorilla Glass เนาะ เดี๋ยวเราพูดถึงกันอีกทีนึง แต่ด้านหลังเนี่ยอยากจะนำเสนอมากนะคะ ตัวกล้องวางมาสวยงามนะคะ และเป็นแบบผิว matte ซึ่งทำให้เป็นรอยนิ้วมือยากนะคะ ตัวเครื่องค่อนข้างบาง ขอบเนี่ยก็ทำสีมาล้อกับตัวฝาหลังด้วยค่ะ สอง กล้องเทพได้ฟีเจอร์เหมือนรุ่นเรือธง จุดเด่นที่สุดของรุ่น A ห้าสิบสอง ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือเขามี Super เอ ไอ Camera Pro Plus มาให้นะคะ ที่มีฟีเจอร์กล้องมาให้ครบ สามารถถ่าย Night Mode ได้คมชัดนะคะ สามารถถ่าย Slow Motion ก็ได้ด้วย แล้วก็สามารถตั้งค่าถ่ายรูปได้เหมือนกล้องโปร นอกจากนี้นะคะยังมีฟีเจอร์ฮอตฮิตที่อยู่ในรุ่นของ Note ยี่สิบ เนี่ยเอามาใส่ในรุ่น A ห้าสิบสอง ให้ด้วยนะคะ ก็คือฟีเจอร์ My Filter นะคะ ที่สามารถไป Copy โทนสีรูปภาพจากรุ่นอื่นๆเนี่ยมาใส่ในกล้องของเราได้ แล้วก็ยังมี Single Take นะคะที่หลายคนอยากได้มากๆ คือการถ่ายภาพครั้งเดียวเราได้รูปและวิดีโอมาพร้อมกันถึง เก้า แบบเลยค่ะ แล้วก็มีหนึ่งฟีเจอร์ที่มาใหม่สุดเลยนะคะ ก็คือ Fun Mode อันนี้เต้นตื่นเต้นมาก เพราะว่าทาง Samsung เขาได้ไปร่วมมือกับทาง Snapchat นะคะทำฟิลเตอร์มาให้อยู่ในกล้องของ Samsung เลย ก็คือปกติเราเนี่ยใช้ฟิลเตอร์ใน ไอ จี ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยสามารถใช้กับกล้อง Samsung ได้เองเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ ประกาศตัวว่าเป็นมือถือสายคอนเทนต์เนี่ยจะไม่มีฟีเจอร์ของวิดีโอมาได้ยังไง ของวิดีโอนะคะเขามีกันสั่นมาให้เป็นกันสั่น โอ ไอ เอส ที่โดยปกติแล้วเนี่ยมือถือในราคานี้ไม่ค่อยจะมีมาให้นะคะ พร้อมทั้งมี Super Steady มาให้ ก็คือกันสั่นทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เลย และตัววิดีโอเองนะคะยังสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดถึง โฟร์ เค Ultra High Definition ด้วย มาดูที่ตัวกล้องกันบ้างนะคะ เขาให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัวด้วยกัน ตัวบนสุดเนี่ยค่ะจะเป็น Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล กว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะคะ กว้างที่สุดในตลาดแล้ว ตัว Main Camera นะคะ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และตัวนี้เป็น Macro Camera ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง Depth ห้า ล้านพิกเซล แน่นอนนะคะว่าสายคอนเทนต์จะพลาดไม่ได้กล้องหน้าให้มาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยค่ะ สาม จอดีสีชัดเล่นกลางแจ้งได้ ขึ้นชื่อว่า Series A นะคะ ก็จะมาพร้อมกับจอใหญ่ชัดเต็มตาแบบนี้ ขนาดจอรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว เป็นจอ Super AMOLED และสำหรับรุ่น ห้าจี นะคะ ค่า refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และรุ่น สี่จี จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเต้นลองไถให้ดูจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็จะลื่นประมาณนี้เลย ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาให้ความสว่างเนี่ยมาเพิ่มจากรุ่นเดิมๆที่ Samsung เคยมีด้วย ปกติ Samsung เนี่ยเขาจะให้ค่าความสว่างอยู่ที่ประมาณ หกร้อย nits นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย แปดร้อย เลยเล่นกลางแจ้งสู้แสงได้ดีแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะเขาคำนึงถึงสุขภาพตาของเราด้วยก็เลยมีโหมด Eye Comfort Shield มาให้เราด้วยนะคะ สี่ แบตอึดจุใจทำคอนเทนต์ได้ทั้งวัน เป็นสายคอนเทนต์ทั้งทีนะคะ ถ้าแบตหมดก็คงจะแย่แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะว่าเขาให้แบตมาถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์และถ้าแบตหมดก็สามารถชาร์จไวได้สูงสุดเนี่ยถึง ยี่สิบห้า วัตต์เลย แต่ว่าที่ชาร์จที่ให้ในกล่องเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะคะ ต่อไปเราไปดู Galaxy A เจ็ดสอง กันบ้างดีกว่า ที่บอกว่าเหมาะกับสายเกมเนี่ยจะดีแค่ไหน ดีไซน์ภายนอกนะคะ เหมือนกับรุ่น A ห้าสิบสอง เลยที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือขนาดจอจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็น Super AMOLED เหมือนกัน ค่า refresh rate จอเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ เหมือนกับรุ่น A ห้าสิบสอง สี่จี ส่วนสเปคภายในเนี่ยก็เหมือนกับรุ่น A ห้าสิบสอง สี่จี เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากขนาดหน้าจอแล้วก็ refresh rate แล้วนะคะ ตัว A เจ็ดสอง เนี่ยก็มีวัสดุภายนอกแล้วก็สีที่ให้มาเนี่ยไม่แตกต่างกันกับ A ห้าสิบสอง เลยค่ะ ส่วนจุดที่โดดเด่นที่สุดสำหรับรุ่น A เจ็ดสอง นะคะ ที่เราบอกว่าเหมาะสำหรับสายเกมเนี่ยก็เพราะว่าเขามี เอ ไอ Game Booster Plus มาให้นะคะ ที่จะช่วยตัดการทำงานที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ แล้วก็ boost ประสิทธิภาพการเล่นเกมของเราให้ลื่นไหลไม่ติดขัด แถมยังมี Custom Mode มาให้ด้วยนะคะ ว่าเราจะเลือกว่าประหยัดแบตที่สุด หรือว่าจะเอาแบบ High Frame Rate ที่สุด หรือจะ Balance ก็ทำได้ ที่สำคัญเนี่ยมีโหมด Block Noti มาให้ด้วย ใครที่เป็นสายเกมเมอร์ไม่ต้องหัวร้อนเวลาเพื่อนโทรมาแล้วนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สายเกมเมอร์concern นะคะ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ว่าเราจะเล่นเกมได้นานแค่ไหน รุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเครื่องใหญ่กว่าใช่ไหมคะ เขาก็เลยให้แบตมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็มีชาร์จไวมาให้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะคะ ในกล่องก็ให้หัวชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยค่ะ ทีนี้พอบอกว่าเป็นมือถือของสายเกมแล้วเนี่ยกล้องจะไม่ดีหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่น้อยหน้า A ห้าสิบสอง นะคะ ความละเอียดของกล้องเนี่ยขึ้นให้ตามนี้เลย สิ่งที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คือเขาจะเปลี่ยนเลนส์ macro เนี่ยกลายเป็น telephoto แทนค่ะ ส่วนใครที่อยากได้มือถือสเปคกลางๆนะคะ การใช้งานทั่วๆไปแล้วก็ราคาไม่เกินหมื่นเนี่ยต้องรุ่นนี้เลยค่ะ A สามสิบสอง นะคะ สังเกตได้ว่าตัวเครื่องจะเล็กลงมาหน่อยนะคะ และวัสดุเนี่ยจะเป็นแบบ glossy เขาเด่นในเรื่องของแบตอึดจอดี แล้วก็กล้องสวยไม่แพ้รุ่นพี่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยต้นทำรีวิวเต็มไว้แล้วนะคะ ใครอยากฟังแบบละเอียดก็สามารถเปิดไปดูได้เลยค่ะ ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ ให้แรมมาที่ แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และยังสามารถใส่ micro เอส ดี เพิ่มได้ ไม่เกี่ยวกับสล็อตซิมอีก สอง สล็อตนะคะ ก็สามารถใส่ได้สูงสุดที่หนึ่งเทราไบต์เลย สายคอนเทนต์ต้องชอบแน่นอน และจากที่พรีวิวมาทุกรุ่นนะคะ จุดเด่นที่สุดของ Series A เลยเนี่ย คือเขาเน้นที่ราคาเข้าถึงง่าย อย่าง A สามสิบสอง เองเนี่ยราคาก็ไม่ถึงหมื่นนะคะ และ ห้าสิบสอง กับ เจ็ดสิบสอง เนี่ยราคาบอกเลยว่าอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้น แต่ราคาเปิดตัวจริงๆเนี่ยยังไม่มานะคะ ยังไงรอลุ้นไปด้วยกันอีกทีนึง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้าง หรือว่าใครเล็งรุ่นไหนอยู่ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ หรือว่าใครที่ซื้อ A สามสิบสอง มาเล่นแล้วนะคะ อย่าลืมมาแชร์ในคอมเมนต์ให้ฟังด้วย วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากติดตามลดาในทุกช่องทางด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้สาวๆลดาด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย